เนี่ยผักหลายหลายผักเต็มถาดเลย มันเปิดพระอบเด่นเปิดพระอบพบโบน้ำยา น้ำยาปลาดุก น้ำยาปลาดุกเธอ น้ำยาปลาดุกตีนไก่โบ มันหล่อเลิศบาดที่นี่โอ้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 เจ้าพ่อเจ้าแม่เฮ็ดจังไหนจังไหนเฮ็ดจังได้กะเฮ็ดจังไหนก็ใส่ถาดเลยเนาะ ใส่ถาดเลยนะเธอ มันเลิศนะโบย ทำเองกินเองนักเลงพออร่อยคนเดียวลูกผัวไม่เกี่ยวจะบอกให้คุณนะโอ้ยคนเลยบัดที่นี่โอ้พี่น้องเต็มถาดเลย สีสันนะ น้ำยาปลาดุกสามตัวไหมปลาดุกอะตัวบักใหญ่หนึ่งคุณนะ มาที่นี่สีใส่ผักเลยคุณนะมันสิบ่เฮียใส่แต่ของใช่บ่เฮียใส่นี่ โอ้มันลวกสิลวกอีโปบัดที่นี่มันกับบ่ดีได้บัดนี้ลวกอีโปมันสิใส่งานบ่ได้ได้บัดที่นี่โอ้ยคุณนะ คุณนะ เบิ่งเอาบัดนี้สิใส่ผักก่อน ใส่ผักก่อนนี่ใส่อันยังก็ถั่วงอกเนี่ย ถั่วงอกก่อนนะคะเธอโอ้ยเปิดถั่วงอกได้สักพูด เบิ่งเอา โอ้พี่น้องเอ้ย มันสิบ่ไปเกิดในท้องซะบ่พุ่นน่ะโอ้ผักแม่ พุ่นน่ะถั่วงอกเกียบเหมือดโอ้กินผักหลายๆตั้งสิผู้จบผู้งามคือยายชมพู่ ว่าโอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คนไปคนมาแบบว่า มันก็สิแบบว่ามันก็สิบ่ค่อยฮ้อนมันก็สิกินง่ายไงเห็นบ่พุ่นน่ะโอ้ขนมเส้นไหมขนมเส้นเออขนมเส้น มันเลิศไงพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยขอคนก่อนดอก เพราะว่าต้องคนให้มันเข่าพริกเข่าเกียร์เข่าน้ำแกง มันจังแซ่บมันจังเลิศสะแม่นแตงไงพุ่นน่ะอืมพี่น้องเอ้ย ตีนไก่บอกใหญ่ๆเลยพุ่นน่ะโบ้ย บ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ มันเลิศสันเดียวนี้พุ่นน่ะเชียดเจ้านี่แต่พี่น้องคือขุสุก้อนกินนม ถ้าว่าดื่มนมนะผัวบอกกอกใส่หัวเออผัวบังคับให้ดื่มนมมาดื่มนมแล้วมันสิแบบว่าสวยหมวยอึมเออมันเป็นจังซั่นเด้สิบอกให้เออ อีแห้งทองยาวอยู่เส้นมันอ่ะ เออเส้นมันแหม่ ไม่เหลือเลิศสมัยกัน อืม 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 พี่น้องเลย หากินแบบนี้ไม่ได้แล้ว ถ้วยจัมโบ้ถ้วยบักไงนี่ อันจานดาวเทียมยายชมพู่นะ อืม น้ำยาปลาดุกมันละแซ่บมันมันอืม แซ่บก็น้ำยาปลานิ่นอีกอีหลีถ้าผู้ใดบ่กินปลาดุกเนี่ยเอาไปเฮ็ดกินเหมือนเดิมมันแซ่บเด้อสิบอกให้อืม ไม่ได้ตัวได้เรื่องจริง แซ่บก็น้ำยาปลานิ่นอีกอืม อืม บักแข้ง อืม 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 แซ่บ มาเลย สามารถมัน เห็นบอกมันเข้มข้น มาเลย อืม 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 ลิสนาสตาอืม น้ำซุปใส่อีก มันเลิศอืมพี่น้อย มันเลิศอยู่ดี โอ้ยพี่น้อยพี่น้อย น้ำซุปยังมีเต็มอยู่เลยแบบว่าใส่อีกมันมันมันแบบว่ามันมันเข้มข้นคักอ่ะ บางสีมันดอก สีมันเฮ็ดอินเองเลย อืมทำกินเองนักเลงพอกินคนเดียวลูกบอกว่ากินน้ำดอกนี่เต็มหม้อนี่กินคนเดียวอืมนั่งกินเบิดมือพุ่นน่ะ มื้อแลงก็สิกินอันนี้แหละอืมเฮ็ดอาหารฝรั่งให้พ่อกับลูกกิน นั่นพวกก็สิกินอันนี้แหละนั่งกินอาหารฝรั่งน้ำหมูเพิ่นอืม มันเลิศสันเดย์เดี๋ยวนี้ ผัวยายพูดใจดีเด้จะบอกให้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังนี่ปลาแดกปลาจอมนี่เหม็นคุ้มเหี้ยมอยู่ทุลงทุเรียนนี่เหม็นคุ้มเหี้ยมอยู่ก็บ่เป็นหยังมาจมให้เมียมีแต่เมียแหละจมให้ เห็นปะ เลือดจะไม่จันนะ อืม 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 มันแซ่บ เลี้ยงของเลี้ยงเป็นสิอืมอันนี้จะบอกให้ เผ็ดแซ่บแซ่บไปหน่อย แซ่บไปดิ อ่า เลิศ อืม อืม เดี๋ยวพอจะแม่ ไม่อยากผักแซ่บอืม อืม แซ่บอี นัวอืมนัวนัวเป็นน้ำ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  น้ำขนมเส้นก็ต้องที่ว่าน้ำจิ้มน้ำซอสอืม น้ำขนมเส้นอืม สีสัน มันเข้มข้น อืม น่องไก่กั้งไม่ไหลอืม การกินมาได้มันติดคอ ติดคอ เลิศ อืมเป็นไง เลิศแซ่บ เลิศแซ่บเลิศแซ่บ อืม จานน้ำขนมเส้น อร่อยไปหน่อย แซ่บผัก อืม อู้สดเอาพี่กินมั้ยล่ะ พริกมันแซ่บอืม อืม น้อง ขนมเส้นสองห่อยังไง ขนมเส้นมัน เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยเส้นบ่ขาด ไปขาดในท้อง อืม